ครับมาดูเหรียญ พ่อหลวงรอเก้านะครับ เหรียญสิบบาท เหรียญนี้ก็แปลกไปอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะจับยกขึ้นมาให้ดูให้ดูนะครับ ปีห้าหกนะครับ อันนี้มัน เป็นเม็ดทั่วเหรียญเลยนะครับ เป็นเม็ดทั่วเหรียญนะครับ ภูมินี่ สรุอูติดทองเหลืองเลยนะครับชนทองเหลืองเลยนะครับ เหรียญนี้ก็น่าจะมีราคา นะครับ ดูด้านหลังนะครับ แบบเดียวกันนะครับเป็นเม็ดนะครับดูดูตรงพศ สองพัน ห้าสิบหกนะครับสิบบาท เหลืองเหมือนกับทองคำนะครับ เหลืองอ่อนๆนะครับ เหมือนกับทองคำนะครับ เนี่ยดูดูดู ดูทีครับเนี่ย ดูพศทีครับ เหมือนกระดาษ ทรายนะครับ ทุทั่วเหรียญเลยนะครับ แต่ไม่มีเหรียญจะเสียหายนะครับไม่มีเนื้อนิกเกิลก็ไม่เสียหายเนื้อทองเหลืองก็ไม่เสียหายนะครับธรรมชาติ นะครับ แต่ประเทศไทยติดเลยนะครับ เก็บไปชนทองทองเหลืองนะครับ นะครับ เนื้อเหมือนกับทองคำนะครับ นิกเกิลขาวๆนะครับนี่เป็นทองทองเหลืองนะครับ แต่สีสีเหมือนทองคำนะครับ สีออกเป็นทองคำนะครับ เหรียญนี้แปลกจริงๆนะครับ ทุกเหรียญมี ดูทุกเหรียญเอาเหรียญมาเทียบเท่ากันก็เทียบอยู่นะครับ คนเอามาเทียบหลายคนแล้วนะครับ สีสวยนะครับ เหรียญแปลกนะครับ เนี่ย สิบบาทนี่ลายหมดเลยนะครับ กรอบก็ธรรมดานะครับนี่ แต่หน้าเหรียญหลังเหรียญเป็นแปลกๆนะครับ เลยถ่ายให้ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสะสมเก็บ มันเหมือนทองคำนะครับเหรียญนี้ ด้านในเหลืองๆนี่ ทองเหลืองเหรอครับแต่มันเหมือนทองคำ นะครับ แล้วก็มีมีสะเก็ดลายๆด้วยนะครับ มาดูเหรียญไม่น่าเกลียดนะครับ นี่ นะครับ เหมือนกันเลยนะครับไม่ ไม่ ไม่รูไม่ไม่เป็นรูใหญ่รูเล็กนะครับมันเป็น ผื่นขึ้นมานะครับเป็นผื่นขึ้นมา เรียบนะครับ ไม่สะดุดมือหรอกครับแต่เรียบแต่ เหรียญแปลกๆเหรียญแปลกเรียกเหรียญแปลกเหรียญเหรียญแปลกก็แล้วกัน ครับขอบคุณครับ ที่ดูที่ชมกัน นะครับ เหรียญแปลก